สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ ที่ติดตาม มายเลิฟ เจ เจ ห้าเก้าแปด Channel สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ คลิปนี้ มายเลิฟ เจ เจ ก็จะมาพูดถึงการที่กลุ่มของคุณเต้คุณโอมเนาะแล้วก็คุณสิงห์ดำที่ไปลงจังหวัดสมุทรสาครนั่นแหละค่ะ เพราะวันนี้ไปแล้วก็ไม่ได้อะไรเกิดขึ้นเนาะเพราะว่าเจ้าหน้าที่ไม่ได้ลงไปช่วยในการที่โทรนัดกันก่อนเที่ยง ผ่านไปสองชั่วโมงกว่า แต่ก็ไม่เห็นมีเจ้าหน้าที่มาจนกระทั่งพม่าเขารู้ตัวนั่นแหละค่ะ ว่ามีการลงพื้นที่เขาก็ปิดนะคะ ร้านปิดอะไรหนีกันเนาะพอพม่าหนีไปหมดแล้ว ได้มีเจ้าหน้าที่มา แล้วก็บอกว่าอยู่ไกลเกินไกลเกินกว่าที่เกิดเหตุที่เขาเรียกอะไรที่คุณเต้ลงว่างั้นเถอะเนาะถ้าจะบอกว่าอยู่ไกลในพื้นที่แต่ก็ยังอยู่ในสมุทรสาครใช่ไหมคะ อยู่ในจังหวัดสมุทรสาครในพื้นที่ละแวกสองชั่วโมงครึ่งนี่ไกลแค่ไหนมันก็ต้องถึงสองชั่วโมงครึ่งจากสมุทรสาครน่ะมันสามารถขับรถเกือบจะถึงกรุงเทพแล้วนั่นน่ะเผลอๆถึงกรุงเทพด้วยซ้ำอ่ะสองชั่วโมงครึ่งน่ะมันเป็นข้ออ้างที่ทำให้ประชาชนเขาคลางแคลงใจในส่วนส่วนนั้นแหละค่ะ เพราะแถวนั้นพม่าเขาพูดกันเสมอพูดกันตลอดเวลานะคะ ว่ามีการจ่ายส่วยกันเกิดขึ้น จนพม่ามันพูดกันว่าคนไทยรัฐหน่วยงานราชการไทยเนี่ย ก็คือเห็นแต่เงินแค่ให้เงินก็ไม่มีปากไม่มีเสียงเนี่ยเขาพูดกันถึงขนาดนั้น แต่ทำไมที่จังหวัดนั้นเจ้าหน้าที่หน่วยงาน จึงไม่ไปแสดงตัวให้รู้ว่าตัวเองไม่ได้เป็นคนแบบนั้น หน่วยงานรัฐไม่ได้เป็นแบบที่เขาถูกกล่าวหา เท่ากับว่าเนี่ยไปสองชั่วโมงครึ่งไม่เห็นเจ้าหน้าที่มาเลยเนี่ย มันทำให้เรามองเห็นอะไรคะ มันทำให้เรามองเห็นเหมือนที่พม่าเขาพูดกันหรือเปล่า อันนี้ประชาชนคนไทยนั่นแหละค่ะ ทั้งประเทศเขาอาจจะสงสัยในตัวเจ้าหน้าที่ด้วยซ้ำไปนะคะทำแบบนั้นเนาะแทนที่จะไปแก้ต่างให้ตัวเองทำให้หน่วยงานของตัวเอง มีความนะคะ เชื่อมั่นจากประชาชนขึ้นไปว่าเราไม่ได้เป็นอย่างเขาพูดนะคะ เดี๋ยวเรามาฟังคุณเต้มาเรเจจะให้ฟังแค่ช่วงหนึ่งแล้วก็ขออนุญาตช่องช่องอะไรก็ไม่รู้ มายเลิฟเจ ลืมแล้วนะคะแมทแคทอะไรประมาณนี้นะคะ ขออนุญาตด้วยนะคะ เพราะว่า มายเลิฟเจ ไปฟังช่องท่านมาเนาะก็ขออนุญาตเอานำคลิปมานำเสนอให้พี่น้องชาวไทยเราได้รู้เนาะในการลงพื้นที่นะคะ
ท่อมกินอะไรต่ออะไรใช่ไหมพี่ดำ นะแล้วพอ พอเราเรารอ หนึ่งชั่วโมงผ่านไปแม่งปิดร้านหนีเลย
คือน้ำกระท่อมเนี่ยน้ำกระท่อมเนี่ยแม้จะต้องถูกถูกกฎหมายนะ
ตอนนี้
ขายได้แต่
ไม่ไม่
พม่าไม่มีสิทธิ์ขายนะ
ไม่มีสิทธิ์ไม่มีสิทธิ์คนละเรื่องนี่คนละเรื่อง
ตั้งแต่ตั้งแต่ผู้กำกับ
พม่าจะขายได้
ไม่ใช่ว่าเป็นน้ำกระท่อมแล้วมึงจะขายได้ไม่ใช่นะ
ตายตำรวจ
มึงต้องไปจับแล้วผมก็บอกว่าจับแบบนี้ต้องมีที่ตรวจเยี่ยวไปด้วยนะ
มาอะไรพักแล้วว่าจะ ไป
อ่า
เพราะเนี่ยเราเราทราบข่าวมาไงว่าเมื่อคืนนี้มีการขน
แล้ว จากคนเดียวมา
ขนบุหรี่ ขนบุหรี่เถื่อนเข้ามา นี่ผมคือผมว่าข่าวผมแม่นนะ
มันคืออะไร
นะครับ ผมว่าสายผมแม่น
ถามหน่อยคืออะไร
เขาเขาฝังอยู่กับพวกนี้เลยอ่ะ เมื่อคืนมีการขนบุหรี่เถื่อนมีปืนเถื่อนอยู่ที่ที่เคาน์เตอร์
อีโต๊ะ
ไม่เป็น
สงสารทีนี้
มีอาวุธด้วยนะไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่แค่ไอ้นี่นะมีอาวุธ
ทีนี้ เออ แล้วถ้าเกิดเราพลาดเราเราเสี่ยงไหม
เสียงนี่
มันได้ยี่อะไร
ไม่ได้เหี้ยเลย
เออ
แล้ว เมฆเขาปิวอีกไม่ปิว ควบคุมประชากรดูไว้อยู่
ทำไม่ได้อะไรเลยแม่งเสี่ยงด้วยนะเรามาขอ
แต่บุรีมาดูตรงนี้นะ
เรามาขอความร่วมมือใช่ไหมขอความขอความร่วมมือจากเจ้าหน้าที่
พี่เอาตรงนะวันนี้แม่งทำให้เรามองอะไรเห็นหลายๆอย่าง ของว่า
อ้าวแล้วสรุปว่าที่เขาบอกว่า เนี่ย มีการเก็บสวยจริงเหรอจริงไม่จริง
จริงวิเคราะห์เองดิวิเคราะห์เองวิเคราะห์เอง
วิเคราะห์เองวิเคราะห์เองถ้าอย่างเงี้ย
ถ้าอย่างเงี้ยมันมันก็ต้องบอกว่าคุณต้องทำลบทำดูถูกของชาวบ้านไง
เออ
ใช่ไหมคนเขาดูถูกดูแลตำรวจเนี่ยคุณต้องทำลบไม่ได้เรามาทำอะไรเรามาสร้างให้ตำรวจ
เรามาแก้เรามาแก้เรามากู้ศักดิ์ศรี
เรา
คำว่ารับดูหวย
เราทำเราทำให้เขาดูดีขึ้นในในสายตาของประชาชน
ใช่ แต่แต่เขาไม่ทำกับเราไง
แต่แต่แต่เขาทำตัวตัวเองแย่ลง
ความสามารถพิเศษดูดบุหรี่ด้วยถ่ายไปด้วยไง
เดี๋ยวมีตำรวจ
แค่
แต่เขากลับทำตัวเองให้แย่ลงกว่าเดิม ไม่เข้าใจ เออไม่เข้าใจประชาชนพยายามที่จะทำให้ตำรวจดูดี
อย่ามึงนักวิชาการ
อ่า
อย่า
บริการใช่ไหม
เออ
แต่กูโมโหไง
กูโมโหแล้วไง
เออ
ครับ
ก็ไม่มีใครกูเข้าไปด่าถึงข้างในไม่มีใครไป ไอ้บัตรนี้ไม่มีใครไปเอง เออ
เดี๋ยวมาไง
เออเดี๋ยวมาใช่ไหมเออเดี๋ยวมาเออรอก่อนเดี๋ยวมาตรงไหนวะ
ถ้าถ้าว่าเรามาหาตรงนี้แล้วไม่มาใช่ไหม
เออ
มันมีมันมีอีกวิธีหนึ่งนะที่จะเขาจะมาเลยมาเร็วด้วย
เออ
เดี๋ยวกูเปิดปะทะแม่งเลยตรงนี้เลย
ลื้อปะทะเลยลื้อเลย
มาทางไหม
ลือแม่งในตลาดนี้ก่อนเลยสัตว์มาแน่นอน
มาจับมึงนะ
จับดิ
<laughs>
เอาให้เหมือนบาเบียกูอยากติดคุกอ่ะไอ้เหี้ย
แล้วถ้าเกิดผู้กำกับนะผู้กำกับจำไว้เลยนะเดี๋ยวถ้าเกิดเอาตำรวจจากสอบสวนกลางมาจับเองเอารายงานมาจับเองผู้กำกับเตรียมรับเลยนะว่าจะโดนอะไรบ้าง
ละเว้น
อ่าจะโดนอะไรบ้าง ผู้กำกับไปเปิดคดีความมั่นคงเลยว่าไอ้ทรงชัยในหมอมันมันใคร
เออ
นะ ไปเปิดดูนะ โทรหาพี่สำราญก็ได้โทรหาผบตรก็ได้
อ่า แล้วแล้วแล้วคุณเป็นใครอ่ะ
กูเป็นคนเนี่ยแหละ เออ
สนสมุทรสาครนะครับ
ประชาชน
ประชาชน ประชาชนยังรักแผ่นดินขนาดนี้
เออ
แล้วตำรวจเป็นอะไร
เออ
สองชั่วโมงกูมาจากกรุงเทพ
เออ
นะ
มาจากไหน
แหวนนทบุรี
เออ
มาจากนนทบุรี
เออ
แล้วกูมาได้อย่างนี้ ได้ได้พม่าหนีหมดเลยแต่กูไม่ได้ตำรวจสักคนเดียว
นี่ถ้าเกิดว่าสันติบาลก็จับได้นะมีงานมีมีอะไรให้ดูเยอะนะบอกไว้ให้นะ มีกรมนมาแล้วสันติบาลมาแล้วนะแต่พวกคุณไม่ให้ความร่วมมือผมเลยนะ ไม่เป็นไรผมมีหลักฐานนะผมมีพยานบุคคลด้วยนะว่าพยานบุคคลเรามีนะ
ที่ที่บอกคือให้เกียรติครับให้เกียรติเขานะครับแต่ใน
สันติบาลเป็นพยานบุคคล
อ่า
เมื่อเขาทำแบบนี้แล้ว
กรมนเป็นพยานบุคคลเพราะ
อ่า
ครั้งหน้าก็ไม่สมควรแล้วนะครับ
กูยื่นหนังสือให้เขาไปแล้ว
ได้
ดังนั้นมึงเตรียม
เห็นไหมคะ ขนาดเขามีหลักฐานชัดเจนหอบข้อมูลไปทำไมหน่วยงานของรัฐเราเจ้าหน้าที่ จึงไม่ลงพื้นที่กับเขา มันทำให้ประชาชนคนไทยเขาเห็นเป็นแบบไหนล่ะ นะคะเห็นเป็นแบบไหนในการกระทำของหน่วยงานรัฐนะ อย่าบอกว่าเออตอนนี้รอให้พม่าที่ไม่ถูกกฎหมายได้บัตรประชาชนเพราะมีนโยบายมีมติครม.ออกมาแล้วว่า เดี๋ยว ต่างด้าวต่างๆนานาที่อยู่ในประเทศไทยจะถูกกฎหมายแล้วฉันเลยไม่ทำการไม่ทำงานไง คิดแบบนั้นได้ไหมเพราะว่า มติครม.มีจริงแต่ยังไม่ได้ประกาศใช้ในเมื่อหน่วยงานนะคะของประชาชนเนี่ย ผู้รักนะคะในความถูกต้องรักและเคารพกฎหมายในผืนแผ่นดินไทยเนี่ยลงไปพื้นที่พร้อมหอบหลักฐานไป โดยเขามีหลักฐานด้วยซ้ำไปว่ามีอาวุธมีการนำ สินค้าผิดกฎหมายเข้ามาในประเทศของตัวเองเนี่ยแต่ไม่ทำอะไรเนี่ยมันมองเห็นหลายอย่างนะ ในวันนี้จากการกระทำของหน่วยงานรัฐ เขาถึงบอกว่าถ้าเขาทำอะไรลงไปนะคะคง นั่นแหละ แต่ก็อยากให้หน่วยงานภาคประชาชนที่ลงไปให้ระวังตัวเนาะเราอยู่ในที่แจ้งนะคะเราไม่ได้อยู่ใน ในมุมมืดว่างั้นเถอะนะคะก็ห่วงตรงนั้นเนาะก็ฝาก นะคะเป็นกำลังใจให้แล้วกันเนาะ ทำหน้าที่ของเรา ปกป้องบ้านเมืองของเราถูกต้องที่สุด มายเลิฟ เจ ก็เชื่อว่าประชาชนส่วนมากก็เห็น แล้วก็สนับสนุนเป็นกำลังใจให้นั่นแหละค่ะเนาะ วันที่สี่พรุ่งนี้แล้วเนาะก็คงจะไปยื่นหลักฐานตามหน่วยงานต่างๆแหละก็เป็นกำลังใจให้แล้วกันไม่ได้ไปแต่เป็นกำลังใจให้เนาะ เพราะเราก็ เป็นคนไทย ใครที่ทำดีเพื่อแผ่นดินไทย เราสนับสนุนและให้กำลังใจกันนะคะ ทุกคนเนาะใครที่อยู่เมืองไทยเนาะมีโอกาสนะคะ ที่จะลงรายชื่อไปคัดค้านในการที่จะให้สัญชาติของชาวต่างด้าว ซึ่งเหมาเข่งเนี้ยเราก็ควรจะลงชื่อนะคะ เพราะว่านั่นคือการปกป้องสิทธิ์ของคนไทย ปกป้องสิทธิ์ในพื้นแผ่นดินไทยของเราเนี่ยแหละค่ะ ปกป้องสิทธิ์ในสัญชาติไทยเราเนี่ยแหละค่ะ ไม่ควรจะให้ใครสุ่มสี่สุ่มห้า เพราะนั่นมันคือความมั่นคงภายในประเทศของเรา ฝากคนไทยเราทุกคนด้วยกันนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ